เพราะฉะนั้นเราเห็นเลยครับว่าปัญหาความยากจน ปัญหาความเหลื่อมล้ำปัญหาการถูกเอารัดเอาเปรียบในระบบโครงสร้างทางการเมืองทางเศรษฐกิจของบ้านเราทุกวันนี้ล้วนแล้วอยู่ที่การตัดสินใจของฝ่ายการเมืองถ้าฝ่ายการเมืองเป็นฝ่ายการเมืองที่ไม่ใช่คนของเราพี่น้องเขาก็ไม่แก้ปัญหาให้เราเราก็ย่ำอยู่กับที่อยู่แบบนี้ล่ะนะครับพี่น้องถูกกดขี่ขูดรีดโอกาสที่จะเงยหน้าอ้าปากก็ไม่มีโอกาสนะครับเราก็ได้แต่นั่งบนนะครับได้แต่นั่งบนแล้วก็มานั่งไล่นักการเมืองที่เป็นตัวแทนของคนเหล่านั้นซ้ำแล้วซ้ำอีกเหนื่อยหน่ายนะครับแต่พี่น้องไม่เหนื่อยหน่ายแต่ผมมีความรู้สึกว่ามันควรจะพอกันทีใช่ไหมครับเพราะฉะนั้นขอย้ำวันนี้มาพูดไม่มีอะไรมากอยากจะให้พี่น้องเห็นความสำคัญว่าในกรณีมาตรา 144 เนี่ยเป็นโอกาสเดียวเป็นโอกาสดีของประเทศไทยประชาธิปไตย 80-90 ปีไม่มีโอกาสแบบนี้ที่เราจะล้างนักการเมืองออกจากระบบการเมืองตามกฎหมายไม่ยากถ้าศาลรัฐธรรมนูญทำถ้าไม่ทำเราก็ไล่ศาลรัฐธรรมนูญใช่ไหมพี่น้องกลัวอะไรล่ะใช่ไหมอำนาจอธิปไตยทนายนกเขานิติธรบอกแล้วว่าอำนาจอธิปไตยไม่ใช่เป็นอำนาจอธิปไตยแค่พื้นที่เขตแดนแต่อำนาจอธิปไตยที่เป็นสิทธิของประชาชนพวกเรามีกันทุกคนเราต้องกล้าใช้อำนาจอธิปไตยของเราในวันที่พี่น้องทุกคนเห็นว่าไม่ไหวแล้วบ้านเมืองมันเป็นแบบนี้เราทุกคนเห็นพ้องต้องกันว่าเราจะเอาอำนาจอธิปไตยที่กฎหมายและธรรมนูญตาไว้ให้สิทธิ์เราไว้นำมาใช้เปลี่ยนแปลงผู้บริหารประเทศและก็สถาปนาการเมืองของเราเราทำได้ครับไม่ผิดกฎหมายเพราะเราไม่ได้เอาปืนไปจี้หรือเอารถถังไปยึดอำนาจแต่เราจะเอาสองเท้าสองมือของเราเนี่ยยึดอำนาจ